สวัสดีครับชาว YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็มาดูรถติด สองคันคนละมุมเลยนะครับ โซนนี้ก็จะรถติดเหมือนกัน โคลนลึกมากเลยนะครับ นี่ก็ติด ไปไหนไม่ได้เลยครับ สวัสดีชาว YouTube ทุกท่าน วันนี้ก็มาดูออมลั่นทุ่งเช่นเคยนะครับ ปั่นหว่านใหม่นะครับ ข้าวมันไม่งอกนะครับ นะครับพักพนักพนักงาน หาไม้นะครับ ก็นะครับ นี่นะครับ คลิปสั้นๆ มาดูรถติดครับ